อืม ใช่แล้วล่ะ ผู้บุกรุก โจอี้ พักผ่อนเถอะ ส่วนที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง เธออยู่ที่นี่ดูแลเขานะ ฉันจะไปข้างนอกสักหน่อย ได้อาจารย์ ฉันจะอยู่กับเขา เอาแล้วทุกคนเก็บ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 ช่วยกัน เก็บเร็วเก็บเก็บ ใครบาดเจ็บรีบฮิวเร็วเข้า โอ้สหาย ฉันเป็นหนี้นายนะ เรื่องนี้นะ <laughs> โจอี้เป็นคนค้นพบแกนหลัก ฉันแค่ทำสิ่งที่ต้องทำ รายงานผู้บาดเจ็บล่ะ
อยากจะพา
ตายไปสามสิบเจ็ดคน บาดเจ็บกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคน ที่เป็นนักเวทเจ็บหนักที่สุด แต่อย่างน้อยประตูอีกโลกก็พังหมดแล้ว ไม่มีปีศาจหลุดออกมา ก็ถือว่ายังดีในเรื่องร้ายๆใหญ่ๆแบบนี้ล่ะนะ จดชื่อทหารที่สละชีวิตไว้ด้วย เดี๋ยวฉันจะไปเยี่ยมครอบครัวของพวกเขาเอง เพื่อแสดงความเสียใจ กัปตันหวัง กัปตันนิว เหตุฉุกเฉิน ตรวจพบพลังงานแปลกๆจากรอยแยกขนาดกลางในเมืองร้างที่โมดู มีพวกสัตว์ประหลาดโผล่มาบ้างไหม สถานการณ์อพยพคนเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยังไม่พบพวกสัตว์ประหลาด เมืองถูกทิ้งร้างแล้ว และพื้นที่รอบๆในรัศมี ห้ากิโลเมตรถูกสั่งปิดฉุกเฉิน กองบัญชาการคำสั่งกัปตันทุกคนนำทีมพิเศษไปตรวจสอบและจัดการสถานการณ์ทันที เข้าใจแล้ว พวกเราจะออกเดินทางทันที คุณหวัง เรื่องนี้ด่วนมาก เด็กคนนี้โจอี้มีความรู้สึกต่อพลังมืดแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าเขาได้ ไม่ ดี นาย ฮั่นซาน ทำไมทหารต้องใส่ชุดเดียวกันแล้วถืออาวุธด้วย ไม่ใช่เหรอ ที่พวกเราทำแบบนี้ก็เพื่อให้ลูกน้องของเราได้เติบโตอย่างสงบสุข ไม่ต้องแบกรับภาระหนักของโลกทั้งใบตอนอายุแค่สิบเก้า ขณะที่เราควรเป็นคนแบกมันตั้งหาก ยี่สิบปีก่อน ฉันเคยมีนักเรียนคนหนึ่งเหมือนเขา คนที่สามารถรับรู้พลังมืดได้อย่างชัดเจน เด็กคนนั้นเขาอายุแค่ยี่สิบห้าเอง ตอนนั้นพวกเราก็ใช้เขาเป็นเหมือนเครื่องตรวจคนเป็น สุดท้ายก็หาไม่เจอแม้แต่ศพ โจอี้ไม่ใช่ของเล่น เขาเป็นคนที่จะเปลี่ยนสงครามได้ นั่นแหละเหตุผลที่เราจะเอาเขามาใช้ก่อนที่เขาจะพร้อมไม่ได้ ตอนนี้ถ้าท้องฟ้าถล่มลงมาก็ขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะคอยพยุงมันไว้ เอ้ย นายก็พูดถูกนะ ฉันก็รีบร้อนเกินไปเองนั่นแหละ ไปกันเถอะ เราจะไปจัดการมันก่อนเลย อย่าใช้กำลังมากเกินไป คำสั่ง สมาชิกที่ทำงานได้ทุกคนรวมตัว แล้วเอาของมาเติมในห้านาที แล้วออกไปให้พวกกองกำลังสนับสนุนดูแลพื้นที่ที่นี่ การต่อสู้ครั้งต่อไป ได้เริ่มแล้ว ตัดภาพมาที่สถานที่รักษาโจอี้ เขาจะเชื่อฟังมากขึ้นเมื่อหลับตา ไม่เหมือนปกติของเขาเลย ที่มักจะขี้หงุดหงิดแบบนั้น หน้าบึ้งแบบนี้เป็นที่ชอบของสาวๆมากเลยนะ แม้แต่หลานสาวของฉันที่มาตรฐานสูงมาก ก็อยากจะเจอนายด้วยตัวเองเลย แต่ผมบอกเธอตรงๆให้เลิกเถอะ อืม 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 ผู้บริหารเว้ย นักเรียนโจอี้ นายตื่นแล้วเหรอ <laughs> ผู้บริหารเว้ย มีคำสั่งอะไรไหมครับ เอ่อ อ่า นายรู้ได้ยังไง อาจารย์ไม่อยู่ แต่คุณคือคนที่อาจารย์ไว้ใจแบบไม่เกี่ยวกับงานทหาร กำลังรอให้ผมตื่น ผมกลัวว่าอาจารย์อาจมีเรื่องด่วนเกิดขึ้น ผมคุ้นชินกับมันแล้วล่ะ หัวหน้ากิลกำลังไปที่รอยแยกโมดูลแล้ว เหตุการณ์ที่หุบเขาลมดำเกิดความเกินความคาดหมายของหัวหน้ากิลมากตั้งแต่แรก เขาตั้งใจให้นายใช้พลังมังกรน้ำแข็งของตระกูลโจ เพื่อเสริมรากฐานการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สองของนายเท่านั้น ไม่เคยคิดเลยว่าจะกลายเป็นสงครามใหญ่ขนาดนี้ หัวหน้ากิลรู้สึกผิดมาก และหวังว่านายจะพักฟื้นอยู่ที่บ้านของตระกูลโจไปก่อน เรื่องอื่นๆจะคุยกันเมื่อเขากลับมา นอกจากนี้หัวหน้ากิลสั่งให้ฉันบอกนายว่า หลิวซวนถูกกองทัพจับตัวไปแล้ว และจะถูกส่งขึ้นศาลทหารเร็วๆนี้ กองกำลังทั้งเปิดเผยและลับที่อยู่ภายใต้ชื่อของเขาถูกกองทัพยึดและทำลายหมดสิ้นแล้ว แม้ลูกน้องบางคนจะหนีรอดไปได้ แต่ก็ไม่สำคัญ ไม่ต้องกังวลเรื่องการแก้แค้นหรอก ครั้งนี้นายพลิกสถานการณ์ได้สำเร็จ ผลงานของนายยอดเยี่ยมมาก กองทัพจึงตัดสินใจโอนสิทธิ์ความเป็นเจ้าของและการใช้พื้นที่หุบเขาลมดำให้เป็นของนายอย่างเป็นทางการ นี่คือโฉนดที่ดิน หัวหน้ากิลกล่าวว่าทรัพยากรในสถานที่นี้อาจสามารถตอบสนองความต้องการเร่งด่วนของตระกูลโจได้ อาจารย์หมายถึงผลึกกระดูกเย็นที่กระจัดกระจาย จริงๆแล้วอาจารย์รู้ทุกอย่างเลยงั้นเหรอ ข้อความและสินค้าได้รับการส่งเรียบร้อยแล้ว งั้นไว้เจอกันใหม่นะโจอี้ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้บอกนาย นักเรียนโจอี้ ครั้งสุดท้าย เจ้าจริงๆเหรอ ไม่คิดจะเข้าร่วมกิลเทียนอยู่เลยเหรอ ผมไม่สนใจ งั้นไว้เจอกันใหม่นะ เฮ้ย พลังของการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองยังไม่สำคัญอะไรเมื่อเจอสงครามจริงๆ บนเส้นทางสู่จุดสูงสุด ม้าป่าเดียวดายจะต้องหมดแรงในที่สุด การอาศัยกระแสของผู้อื่นไม่ใช่ความขี้ขลาด ช่วงหยา ทางที่ฉันต้องเดินมันอันตรายมาก ฉันต้องการ อาณาจักรทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน ณที่ตระกูลโจ พี่กลับมาแล้วนะ พี่อยู่ดีๆก็ให้เจ้าตัวเล็กซูซูส่งฉันกลับมา ฉันตกใจคิดว่าพี่เป็นอะไรไป พี่กลับมาแล้ว ฉันกลัวว่าการสู้รบที่หุบเขาลมดำจะส่งผลกระทบต่อเธอนะ ลุงเฮง ขอบคุณนะ การดูแลยุนเอ๋อคือหน้าที่ของเรา เรื่องที่เธอส่งข้อความมาก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะ ตามฉันมา โอเค พี่ชาย เราจะไปไหน จะทำอะไรงั้นเหรอ พวกเราจะไปสู่ศูนย์กลางอำนาจของตระกูลโจ เอาสิ่งที่เป็นของเราคืนมา หัวหน้าตระกูล เรียกพวกเรามาทำไมกระทันหัน มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ วันนี้ฉันได้ยินข่าวมา คุณเฮงเสียชีวิตแล้ว อะไรนะ แล้วคริสตัลไขกระดูกเย็นของเราล่ะ ยังมีเด็กสิบกว่าคนในเผ่ารอให้ใช้มันเพื่อหยุดการแช่แข็งสายเลือดอยู่เลยนะ หัวหน้าตระกูล เรื่องนี้เกี่ยวกับการอยู่รอดของครอบครัว เราต้องหาช่องทางใหม่ให้เร็วที่สุด เก้าอี้หลักยังว่างอยู่ แต่ชายแก่กลับนั่งสงบอยู่ข้างๆเขากำลังรอใครอยู่นะ สถานการณ์นี้ไม่ถูกต้องเลย เออ มีใครมากัน ขอโทษที่ผมมาช้านะ นั่นมัน หรือว่านั่นจะเป็น อืม มากันแล้วสินะ หัวหน้าตระกูล อืม อี้ มาถึงแล้วเหรอ นั่งก่อนเถอะ เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลย โจอี้ เก้าอี้นั่น แกนั่งได้งั้นเหรอ มีความเคารพต่อผู้อาวุโสบ้างหรือเปล่า โจอี้ใช่แล้ว เธอมีสายเลือดบริสุทธิ์สูง แต่ก็ไม่ต้องยิงขนาดนั้นหรอก ผมไม่ได้มาที่นี่ วันนี้เพื่อมาทักทายเล่นๆ กับพวกคุณทุกคนหรอกนะ ผมต้องการให้ตระกูลโจสัญญาเรื่องเดียว โจหยุนจะเป็นทายาทคนต่อไปของตระกูลโจ ตระกูลโจต้องทุ่มทุกสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อเลี้ยงดูโจหยุน เธอจะได้สิทธิ์เป็นคนกำหนดทุกอย่างเกี่ยวกับอนาคตของตระกูลโจ บ้าไปแล้ว ทายาทสำคัญที่สุดในครอบครัว ตระกูลโจมีมรดกหลายร้อยปี จะให้คนที่ไม่ยอมกลับมาครอบครัวใหญ่มากำหนดอะไรได้ยังไง หัวหน้าตระกูลต้องรักษาความยุติธรรมเซ่แบบนี้มันเอาเปรียบเราในยามลำบากชัดๆ แค่เพราะแกมีพรสวรรค์นิดหน่อย แกถึงได้โง่ขนาดนี้ อยากเอามรดกเก่าหลายร้อยปีของบ้านโจไปให้ไอเด็กงี่เง่านั่นงั้นเหรอ ผมพิสูจน์ได้เลย ระดับพลังเลือดของโจหยุนสูงกว่าผมจริงๆ สูงกว่าถึงสามเท่า ครอบครัวโจอาจกลับมามีเกียรติอีกครั้ง น้องสาวโจหยุนเก่งจริง ศิลปะเยือกแข็งที่พี่สอนให้เมื่ออาทิตย์ก่อน เธอเก่งจนทำได้ในวันเดียวเลย โจหยุนมีสายเลือดเย็นจัด ก็ถือว่าเป็นสมาชิกแท้ของตระกูลโจ ส่วนเรื่องว่าจะเป็นผู้สืบทอดหรือไม่นั้น อึกอีหยาบคายอีกล้าทำรุนแรงในห้องประชุมได้ยังไง โอ้โห เป็นยังไงกันไหมเนี่ยครับสำหรับมังงะเรื่องนี้เราก็ดำเนินเนื้อเรื่องมาไกลแล้วนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เราดำเนินเนื้อเรื่องมาถึงหนึ่งร้อยสิบกันแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับมังงะเรื่องนี้สนุกกันหรือเปล่านะครับผมถ้าสนุกมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้แล้วก็แปลมังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองดีครับผมเป็นยังไงบ้างสนุกกันหรือเปล่านะก็ผมบอกเลยว่าตอนนี้พระเอกเราก็ อ่าเขาเรียกอะไรล่ะการต่อสู้ของไอ้ปีศาจนั้นก็จบไปแล้วนะครับในหุบเขาหลุมดำนั่นเองนะครับโจอี้เราก็ฟื้นตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนว่าโจอี้เรานั้นก็จะมาจัดการกับตระกูลโจของตัวเองนั่นเองนะครับเพื่อที่จะหาที่ยังไงล่ะคือตระกูลโจก็อยากกลับไปเป็นมีเกียรติอีกครั้งอ่ะก็ต้อง ก็คือมันก็ต้องหาสายเลือดแท้ๆมาสืบทอดต่อนะครับนั่นก็คือโจหยุนของน้องสาวของพระเอกเรานั่นเองนั่นเองนะครับก็แต่ว่าเหมือนพวกผู้อาวุโสนั้นจะไม่ยอมนั่นเองนะครับก็มาดูกันว่า จะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้หรือเปล่าผมว่าเรื่องของตระกูลนี้กำลังจะเดือดเลยนะครับก็รอรับชมในตอนต่อไปเลยนะครับเอาละก็ใครที่รับชมอยู่ในกดไลค์ผมเยอะๆด้วยนะครับใครที่ชอบมากๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับผมก็ผมไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยนะครับเจอกันในคลิปหน้านะฮะว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ